ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ด่วน ดร.อรรถพลแจงแล้ว หลังมีคำสั่งให้งดงานรื่นเริงปีใหม่ ด่วน ดร.อรรถพลแจงแล้ว หลังมีคำสั่งให้งดจัดงานรื่นเริงปีใหม่ เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ดร.อรรถพล สังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยว่า ตามที่สธ.ได้มีหนังสือด่วนที่สุดเรื่องแนวทางการจัดพิธีถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ลงวันที่ 22 ธันวาคม 2565 ทำให้เกิดความสับสน และในคำสั่งมีบางข้อที่ไม่ชัดเจน อาทิ กรณีให้งดจัดงาน หรือกิจกรรมรื่นเริงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่า 2565 ต้อนรับปีใหม่ 2566 นั้น โดยเจตนา สธ.ไม่ได้มีคำสั่งให้งด โดยเรื่องสถานศึกษาและหน่วยงานในสังกัดสธ.ยังคงจัดงานปีใหม่ได้ แต่ให้อยู่ในดุลพินิจของส่วนราชการ ดังนั้นตนจึงสั่งการให้ออกหนังสือคำสั่งฉบับใหม่ ปรับถ้อยคำให้เหมาะสม เพื่อความเข้าใจอันดีร่วมกันต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ